ครับหน้าของเราก็ เดินไปเดินมาแล้วเราก็มาเจอเห็ดหูหนูนะครับงามมากครับอันนี้เห็ดนี้ก็กินได้นะเห็ดไม้นะ เนี่ยอร่อยอยู่นะ กินได้ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเห็ดหูหนูนะที่เราเจอ นี่ครับเห็ดหูหนู ดูสิงามมากเลยครับนี่ นี่ เห็ดหูหนู กำลังขึ้นนะฮะ นี่ครับ ของดีเลยครับนี่ข้าวได้ได้ได้สองมื้ออยู่นะไปสองมื้ออยู่นะ ข้าวเห็ดหูหนูนะ ครับอันนี้ก็หลุดออกมาตัวเห็ดหูหนูก็หลุดออกมา ก็หลุดออกมาจากกิ่งไม้นะ ปล่อยไว้ปล่อยไว้ให้เขาดอกใหญ่อีกนิดนึงนะก็น่าจะเก็บกินได้ โอเค คือวันนี้เราก็ได้เวลาเก็บเห็ดหูหนูแล้วนะนี่ครับเห็ดหูหนูวันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไปให้หมดเลย ไปประกอบอาหาร นี่ครับ เป็นเห็ดหูหนูเขายังไม่ได้โดนฝนเนาะมันก็เลยดูไม่ค่อยฉ่ำน้ำเท่าไหร่ นี่ครับเวลาฝนตกมาเขาก็จะ ดอกเขาก็จะฉ่ำนะ นี่ครับ ก็เป็นกอเลยเยอะมาก เดี๋ยวเราเอาถุงใส่นะ ได้เป็นตัวเลยนะดูสิครับนี่ครับเห็ดหูหนู เอาไปเลยเลย นี่ครับเห็ดหูหนูทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับงามมากดูสิเดี๋ยวเราไปแช่น้ำเนาะเราไปทำอาหารเลย เยอะอยู่ ดอกใหญ่อยู่นะ ได้แล้วครับ เห็ดหูหนู ไปแช่น้ำเดี๋ยวเขาก็จะบานเนาะ เห็ดหูหนูเนี่ยถ้าโดนน้ำนะ นี่ครับดูสิเยอะมาก หูหนู ก็ประหยัดไปหลายมื้อเนาะ เห็ดหูหนูก้อนนี้ เอาไปผัดขิงนะถ้ามีขิงก็ผัดขิงเห็ดหูหนูผัดขิงอร่อย ตลอดทางเลยนี่ครับตลอดแนวกิ่งไม้รากไม้นะครับ ดูสิสวยมาก ดอกเขาใหญ่นะ เยอะอยู่นะ นี่ครับ เป็นก้อนเลย อืม ดูครับดูความเด้งของเขาเห็ดหูหนู เนี่ยครับทำอาหารอร่อยแล้วทีเนี้ย ก็ มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ออกอีกแล้วถ้าฝนตกลงมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดหูหนูเขาก็ออกอีกเพราะว่ามันยังมีเชื้ออยู่นะ ก็เยอะ ครับ เห็นไหมครับเป็นถุงนะเห็ดหูหนูได้อยู่ ก็ได้ได้หลายอยู่นะถุงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นต่อไปนะว่ามีไหม แต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีอีกนะ แต่ไม่เยอะหรอกเพราะต้นนี้มีไม่เยอะนะ ก็มีเล็กๆน้อยๆนี่ครับต้นสองต้นครับมีอยู่นี่ครับ มีอยู่ไม่เยอะครับ ก็ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับมีแค่นี้นะเห็ดหูหนูของเราวันนี้